ดูหนังดูละคร อย่าลืมย้อนดูตัวทุกคนทุกตัว เมามัวหลงเลิงจมปลัก หนักใจ อยู่ในกองเพลิงกว่ารู้ระเริง เพลิงลามจนเกรียม
ในบ้านเราเวลานี้ทั้งหนังทั้งละครกำลังฮือฮาสนุกสนานมาก แล้วก็มี อิทธิพลต่อคนดูกันเหลือเกินนะคะ ถึงขนาดบางคนนี้ แทบจะตายตามพระเอกนางเอกไปเลย รอลุ้นจนอะไรคุกเคิกลืมปิดกันไปเลย นักโทษออกจากคุกไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้มันมีอิทธิพลเราจำเป็นจะต้องมาพูดกันแล้ว อย่างน้อยในรายการทีวี9 ยกกำลัง 9 ของเราพูดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ดูหนังดูละคร แล้วย้อนดูตัวค่ะ
ท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆที่มาดูนะที่จริงวันนี้เนี่ยผมเนี่ยนะฮะ อึดอัดใจฮะอึดอัดใจเพราะว่าแต่ละท่านที่มันนั่งอยู่ที่นี่ก็แม่ร้าย อย่างอะไรนะพี่แม่เลี้ยงตัวร้ายเห็นไหมฮะ คุณหญิงแม่
คุณหญิงแม่
นั่นก็ ท่านปรมาจารย์ทางด้านหนังนะฮะ คุณอาดอกดิน ทางนู้นก็ดูสิครับแหมคุณอาเทิ่งโน่นก็คุณสุ พวกทำเพลงให้กับหนังพวกทำละคร โน่นพวกผมหน่อยพวกที่จะมาสับนะครับวันนี้ มีสองคนครับที่จะมาสับครับแต่ที่จริงแล้วผมไม่ได้มาสับวันนี้บังเอิญป้าผมเนี่ยเขาฝากมา ป้าที่บ้านบอก เลิฟ จะไปพูดเรื่องหนังน้ำเน่าเหรอ แกอย่านะอย่าไปบอกว่าน้ำเน่านะทำไมฉันดูหนังดูละครเนี่ยมันไม่มันเรื่องไงฉันดูไปฉันร้องไห้ไปอีแม่เลี้ยงอีลูกเลี้ยงฉันชอบทำไมฉันดูฉันไม่ต้องไปคิดมาก ฉันเหนื่อยจะตายจะไปค้าขายกลับมาจะมานั่งดูหนังอะไรก็ไม่รู้ปูปูป้าป้าฉันตามไม่ทันอย่าด่านะถ้าด่ากลับบ้านมาจุกเอาละสิผมตายแล้วอย่างนี้จะเอายังไงเราก็มานึกดูนะฮะ ผมก็บอกว่าป้า ทุกวันนี้ป้าเห็นในหนังเนี่ยมันไม่ได้เรื่องนะป้า มันไม่ได้ความ ป้าดูไปสิอะไรก็ไม่รู้ยาวเหยียดเลยโอ้โหยายพระเอกกับนางเอกมันอยู่บนเตียงกันนี่คุยกันยาวคุยกันนานข้ามวันข้ามคืนคุยกันอยู่นั่นฉันชอบอ่ะฉันอยากให้นางเอกกับพระเอกมันอยู่หน้าจอนานๆช่างมันเถอะมันจะทำอะไรก็ช่างมันฉันอยากจะดูมีอะไรไหม เหลิมลองนึกดูสิ มันชวนให้ป้าเนี่ยไปดูหนังเรื่องสปีดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่ปูป้าปูป้าอะ ป้าบอกป้าไม่ไปมันพาป้าไปป้านี่อ่านไม่ทันนะตัวหนังสือป้ายังไม่รู้เลยมันทำอะไรปูป้าชนกันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้พระเอกนางเอกไหลมากอดแล้วมันถามอะไรกันก็ไม่รู้ป้าก็จำไม่ได้แต่สุดท้ายมันบอกว่ามาร่วมเพศสัมพันธ์กันดีกว่า แห เนี่ยเจอป่ามาบอกว่ามันหนังดีเหรอฮะมันหนังดีเหรอ
ขึ้นมาบอกว่าป้าบอกหนังอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันวูบวูบวาบวาบเรื่อง speed เนี่ยอ่านไม่ทันเลยทั้งเรื่องไปอ่านทันอยู่ตอนเดียวว่าชวนกันร่วมเพศสัมพันธ์กันดีกว่าเอ๊ะคุณป้าก็ยังดีนะคะที่ถ้าไม่พลาดตอนสำคัญไป
ผมเองเนี่ยเป็นลูกหม้อของทีวีโดยแท้จริงคือพอกำลังเรียนธรรมศาสตร์อยู่ก็ เข้าทำงานทีวีแล้วตอนนั้นเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับตอนแรกก็โฆษณาพอตอนหลังเนี่ยทางกบว.เขาห้ามโฆษณาสดก็โฆษณาจะต้องเป็นแผ่นฟิล์มแผ่นสไลด์ หรือว่าเป็นเทป ผมก็มาจัดละคร อย่างคุณแอ้นี่ผมก็ภูมิใจว่าผมเนี่ยเป็นคนชักนำเธอเข้าแสดงละครทีวีเป็นคนแรกเรื่องแรกคือเรื่องแม่หญิงเดิมทีเดียวเธอ ถนัดทางร่ายลำ
ค่ะ
ทางร่ายลำเท่านั้น จากการจัดละครเนี่ยเราก็เลยมาได้สัจธรรมอย่างหนึ่งว่า ไอ้ละครเนี่ยนะ มันก็คือชีวิตจริงของคนเรานี่เองแหละครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆเรื่องบ้านทรายทอง เรื่องบ้านทรายทองนั้นก็มีหม่อมแม่พรรณรายเป็นสามัญชนแต่งงานกับราชนิกูลก็เป็นหม่อมแม่มีลูกไหลออกมา3 คนด้วยกันนะฮะ คนโตเป็นหญิงใหญ่ติงตองคนที่สองก็ชายกลางก็สูบไปเป็นพวก CIA หลงยุค คนที่สามก็เป็นผู้หญิงก็ ทำอะไรเรียกว่ากลิกกลาดนะถือว่าเป็นคนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดทีนี้ผมมา สะดุดใจถึงตัวหม่อมแม่หม่อมแม่เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาเข้ามาอยู่ในบ้านไทรทองเนี่ยบ้านมันหลังใหญ่มันไม่ใช่เล็กๆแบบบ้านจัดสรรเดิน3 ก้าวก็ชนประตูอีก3 ก้าวก็ชนหน้าต่างเพราะฉะนั้นเธอก็เลยฝังใจว่าบ้านหลังนี้ต้องเป็นของเธอ เธออาจจะทราบว่าพินัยกรรมนี่ไม่ใช่นะแต่เธอก็พยายามช่อฉนจนกระทั่งถึงขั้นฉ้อโกงพยายามที่จะเอาบ้านไทรทองนั้นเป็นของเธอให้ได้ นะ อันนี้แหละครับทำให้ผมนึกถึงสัจธรรมขึ้นมาว่า ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเนี่ย พยายามจะอมของของหลานหุบสมบัติของหลานโกงที่ของหลาน อ้าวนี่เป็นเรื่องจริง40 กว่าปีที่ผมอ่านหนังสือพิมพ์มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองหนังสือพิมพ์กระดาษฟางแข็งโป๊กอย่างกับไม้อัด ก็มันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ประพันธ์ก็คงจะจำเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาผูก นะร้อยคำทำเป็นนวนิยายขึ้นมา เพราะฉะนั้นการดูหนังดูละครก็ดีพอเรากลับมาย้อนดูตัวเราจะแลเห็นว่า หนังละครอย่างไรชีวิตคนเราจริงๆก็อย่างนั้น
ตัวของเราเป็นใครกันแน่
อ้าว
นั่นน่ะสิ ยอมเปลี่ยนแปรกันทุกวันไป ตามแต่เขา ปั้นให้ บทบาทวาดไว้สวมใส่ให้เดิน นั่นน่ะสิคะบางครั้งเนี่ยพอแสดงไปมากๆหรือว่าอยู่ในโลกมากๆเราก็เริ่มสับสนว่าตกลงตัวเราเป็นใครกันแน่ตกลงจะเป็นนักแสดง อาชีพเขาก็ไม่ค่อยได้จ้าง จะไปเล่นแบบสมัครเล่นบางทีเขาไปแสดงให้เขาฟรีๆเขาก็ไม่ค่อยได้ให้ทำเพราะว่าไม่ค่อยมีเงินจะบริจาคจะไปอยู่เบื้องหลังก็ถูกผู้กำกับเขาถีบมา
อืม
พูดกันแล้วไปเถียงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันก็คือแม่บ้านธรรมดามีลูกหนึ่งคนมีสามีหนึ่งคน
อืม
มีสามีหนึ่งคน
อืมใช่
ไม่ค่อยมั่นใจ ตอนนี้หนึ่งคนที่จะพูดชัดมาก ปกติธรรมดาตอนเย็นก็ทำกับข้าวแต่ถึงเวลาเขาจ้างนะคะดิฉันก็ต้องมาเป็นตัวร้ายเป็นคุณหญิงแม่ใจร้ายบ้างแต่ถึงเวลาอยากจะเป็น แม่แบบที่อยู่แถวสลัมใจร้ายเขาก็ไม่ให้เป็นเขาก็บอกว่าถ้าเธอไม่ให้แต่เขาไม่ทราบหรอกว่าจริงๆแล้วหน้าเวลาที่ดิฉันไม่ได้โปะอะไรลงไปเนี่ยมันก็อยู่สลัมได้ทันทีเลยล่ะค่ะ กิริยาวาจาก็ใช่ บางคนนะคะเขาบอกว่าถึงตอนนี้นะตอนที่พระเอกจะต้องสูญเสียนางเอกไปให้ทำ หน้าตาประมาณ5อย่าง5อารมณ์พร้อมกันผิดหวังขมขื่นเสียดายสบายใจตัดใจ พร้อมกันทำทีละอย่างได้ผิดหวัง เสียใจ ขมขื่นเสียดายโทษ สบายใจ ตัดใจ ใช่ไหมแต่ถ้าทำทีเดียวทำยังไง มันยากมากเลยแต่เขาต้องทำให้ได้ถึงเวลาแล้วไปประมาณ10เทค เหนื่อยมากจนนักแสดงหอบแหกผลสุดท้ายเขาบอกว่าไงเขาเอาเทคแรกใช้ได้พอดี ทุกวันนี้ชีวิตมันยากเย็นแสนเข็ญเหนื่อยยากกว่าจะฝ่าฟันต่อมีอะไรมลภาวะทั้งหลายแหล่มาได้เพราะฉะนั้น คนดูเขาก็เลยอยากดูอะไรที่มันง่ายๆสบายใจไม่ต้องคิดมากก็กำลังคิดว่าถ้าเราทำทั้งสาระแล้วก็ได้อารมณ์ไปพร้อมๆกันแฝงอะไรให้ข้อคิดให้คนดูบ้างก็คิดว่าไม่เป็นการดูถูกคนดูแล้วก็อาจจะทำให้เป็นการยกระดับสังคมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ การเป็นนักแสดงต้องใช้อารมณ์และความรู้สึก ที่ถ่ายทอดออกมาตามบทบาทได้อย่างธรรมชาติจริงๆคนไทยเดี๋ยวนี้เป็นนักแสดงแล้วค่ะคุณนุชแล้วก็เก่งๆกันด้วยเชื่อไหมคะว่าถ้าจะให้หัวเราะหัวเราะได้ทันทีเลยแล้วหัวเราะอย่างสะใจสมใจอยากหัวเราะมานานถ้าประกาศยุบสภาวันนี้เลย
ละครเนี่ย ถ้าเราจะแบ่งเป็นสองประเภทตามหลักวิชาการนะครับ ก็จะมีประเภทแรกเนี่ย คือประเภทที่ พระเอกได้กับนางเอก นะครับ ส่วนประเภทที่สองเนี่ยคือประเภท พระเอกไม่ได้กับนางเอก
อืม
นะครับ ซึ่งประเภทที่สองเนี่ยจะไม่ได้รับความนิยม นะครับ เพราะว่าดูแล้วจะหดหู่ลุ้นเอาใจช่วยยังไงก็ไม่ได้ ประเภทที่พระเอกได้กับนางเอกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือประเภท ได้กับนางเอกโดยบรรยากาศพาไป นะฮะ เช่นว่า มีฝนตกพรำๆ นะครับส่วนอีกประเภทหนึ่ง ก็จะเป็นประเภทที่ ได้กับนางเอกแบบต้องใช้กำลัง
เออ
นะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็คนดูยังรับได้อยู่ที่เคยได้ทำมาก็มีอย่าง ภาพยนตร์เรื่องพริกขี้หนูกับหมูแฮม ผมไม่ได้เล่นนะฮะ ผมทำเพลงถ้าใครเคยฟังเพลงเติมใจให้กัน อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน แต่ในหนังเขาไม่ให้ผมร้อง
อืม
ไม่ให้เล่นด้วยไม่ให้ร้องด้วยแล้วก็ ไม่ให้ไปดูนางเอกถ่ายด้วย นะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานพวกนี้เนี่ยบางทีเราก็ ต้องใช้จินตนาการช่วยนะฮะเอาประสบการณ์ตัวเองเข้าไป เพราะว่าบางทีภาพยนตร์ถ่ายอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเอ๊ะเราก็ไม่เคยไปพระเอกกับนางเอกพลัดพรากกันเนี่ยเฮ้มันกี่หลานะมัน กี่เอเคอร์อะไรเงี้ยเราจะใส่ไปไม่ได้ผมก็จะใช้ประมาณว่าอยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า ซึ่งยังไงก็ไม่ผิด
อืม
ใช่ไหมฮะฟังยังไงก็ไม่ผิด ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเรื่องไหนเน่าหรือเรื่องไหนไม่เน่านะครับเพียงแต่ รู้สึกอยู่เสมอว่า ตราบใดที่ละครเนี่ยนะยังทำให้ความดีชนะความชั่วเนี่ย ข้อบกพร่องบางอย่างก็ควรให้อภัยเพียงแต่ว่าในฐานะที่มีเพื่อนเป็นดาราบ้างนะครับแล้วก็มีเพื่อนทำละครอยู่เนี่ยก็อยาก จะถามนิดนึงว่า คนที่หน้าอกใหญ่เนี่ยมีความผิดอย่างไร นะฮะ ทำไมเนี่ย ดาราไทยเนี่ยพอหน้าอกใหญ่ปุ๊บเนี่ย ต้องกลายเป็นตัวร้าย นะฮะอันนี้ทางสมาคมดาราหน้าอกใหญ่ฝากมาถามว่าทำไมคนหน้าอกใหญ่เป็นนางเอกมั่งไม่ได้หรือไง ขอบคุณครับ
ไม่รู้จะหาคำตอบให้ยังไงเพราะพอดูหนังดูละครฟังพี่สุพูดแล้วย้อนดูตัวแล้วเนี่ย ไม่อยู่ในส่วนของผู้ที่จะให้คำตอบกับพี่สุได้เลย
สุริยาส่องฟ้า อัมพร ละคร ละครชีวิตละครเริ่มแล้ว สดสวยแวววาวทับสวงประดับ ทับสวงดวงแก้วเปิดฉากวับแววเริ่มแล้วละคร เมื่อวานนี้ไปที่ห้างเซ็นทรัลก็เดินมามีเขาจูงลูกมาประมาณอายุ12ได้เขาเจอผมเข้าอ้าวคุณอาดอกดินไม่ทำหนังอีกแล้วบอกไม่ไหวแล้วครับอายุมากแล้ว คุยกันไปสบายดีเขาก็เดินห่างไปสักนิดเด็กเขาถามบอกว่าคุณแม่ใครอ่ะอ้าวดอกดินไงที่เขาเป็นดารามาก่อนนี่ไง หนูไม่รู้จักเนี่ยก็จะรู้จักไงเขาเป็นตั้งแต่หนูยังไม่เกิดอ่ะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะตายอ่ะแม่ หนังผมก็หนูแม่เขาพูดอยู่ตลอดเวลาล้านแล้วจ้านั่นน่ะหนังดอกดินละผมทำหนังทั้งหมด31เรื่อง มี ได้เงินล้านอยู่26เรื่องนอกอีก5เรื่องไม่ได้ ผมชัก
ระฆังช่วยระฆังช่วย
เวลามันน้อยเหลือเกินหนูขา
ค่ะ
หนูไปอยู่สนามมวยดีกว่าไม่ ควรมีของ ก็มาถึงหนังก็อยากจะให้ดูหนังนะคะหนังเนี่ยหนูดูเขาดูละครดูหนังเนี่ยเอาแต่พอดูอย่าเอามาเป็นชีวิตจริงๆของเรา
แล้วพี่เหลิมบอกพาคุณป้าไปดูสปีดโอ้ยอ่านไม่ทันพี่เหลิมพาไปดูเรื่องนี้สิครับซากุระสวัสด39 ชั้น ไม่พูดเลยไม่ต้องอ่านอะไรเลยครับดูอย่างเดียวเลยนะฮะลองพาแกไปดูนะฮะอาจจะชอบบ้างก็ได้คุณนีรนุชมาบอกนะครับคนเป็นนักแสดงลำบากลำบนมากต้องสามารถแสดงใบหน้าได้5อารมณ์คือผิดหวังขมขื่นสบายใจเสียใจและตัดใจทำยากว้าอะไรจะออกมาขนาดนั้นแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับทุกคนเกือบจะแสดงได้หมดเมื่อเล่นเสร็จแล้วไม่ได้ค่าตัวนะครับนะแสดงได้เลยทุกคน ตอนแรกก็สบายใจหรอกครับได้เล่นนะครับพอชักไม่ได้ค่าตัวชักผิดหวังขมขื่นแล้วก็เสียดายในที่สุดพอไม่ได้จริงตัดใจมาเลยหมดเรื่องหมดราวนะครับอาดอกดินนะครับพวกเราที่นั่งนี้อาจจะไม่รู้จักผมนี่แฟนประจำเลยตั้งแต่เด็กๆนะครับปัจจุบันแม้ผมจะอายุประมาณ20กว่าแล้วก็ตามก็ยังนะครับยังจำได้นะครับว่า <laughs> ของอาเนี่ยนะครับนะอาดอกดินมีหนังออกมาเล่นแล้วต้องแสดงคู่กับอรสานะครับแล้วทุกเรื่องจะต้องลาแล้วจ้า นี่จะมีเสียงนี้เลยนะครับได้ยินทีผมร่วงเป็นแถวเลยนะครับนะลาแล้วจ้าแต่อาเพิ่งรู้วันนี้นะครับอาบอกมีอยู่5เรื่องที่ไม่ได้นะครับอาน่าจะมาโฆษณา5เรื่องนะเจ๊งแล้วจ้าเลยเนี่ยนะครับผมว่าจะแจ๋วมาก จริงๆแล้วดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวนะครับพวกเราครับเมื่อกี้ผมเห็นป้ายโปสเตอร์ที่ปิดมาเนี่ยนะครับก็ดูเป็นหลายป้ายก็น่าสนใจอย่างเช่นอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์เนี่ยปิดอยู่ข้างในเห็นไหมครับแค่ชื่อเราก็งงแล้วแล้วอำแดงเหมือนมันเหมือนนายฤทธิ์นะนายฤทธิ์มันจะเหมือนใครวะเนี่ยนะเราก็ยังสงสัยอยู่นะครับน้ำเต้าหู้กับครูระเบียบนะครับวันนี้มาชมน้ำหนำเลี้ยงกับจตุพลบ้างแล้วครับ สปีดเร็วกว่านรกนรกเนี่ยผมว่าโอ้โหเกือบส่วนใหญ่คนไปดูฮือฮากันมากแต่ว่าสู้หนังไทยไม่ได้ครับเพราะเราแค่บ้านผีปอบก็สปีดเร็วกว่ากันเยอะนะวิ่งทั้งเรื่องเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องหนังเนี่ยนะครับทุกเรื่องนางเอกขึ้นมาปั๊บอีตัวฉาโดนตบเพี้ย หน้านางเอกจะแค่สะบัด พอแล้วใช่ไหม พอแล้วใช่ไหมนี่ ตัวฉาจะบินคว้างไปนอนอยู่กับพื้นแม่ผัวต้องเปิดประตูมาเจออะไรกันเนี่ยคุณแม่ขามันตบตัวกะตายและอีเลวเนี่ยนะครับทุกเรื่องเป็นแบบนี้หมด ไม่มี ลำบากลำบนจริงๆหนังไทยครับทุกเรื่องต้องสั่งน้ำส้มนางเอกครับมาแล้วน้ำอะไรครับขอน้ำส้มค่ะรับน้ำเลยนะครับขอน้ำส้มครับดื่มจนหน้าเหลืองไปหมดมันไม่เปลี่ยนน้ำกันบ้างเลยแหละครับนี่คือหนังไทยนะครับหรือหนังแขกหรือหนังอะไรก็แล้วแต่นะครับเราดูละครเนี่ยเรามาย้อนดูตัวนะครับถ้าดูละครชาตรีก็ลำอ่อนช้อยดีอย่าไปดูละครลิงนะครับมองตัวเอ้ยทำไมเราเหมือนลิงวะเนี่ยนะ
ขอบคุณมากนะคะ แสดงว่าคุณจตุพลไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่กับหนังไทยหนังอินเดียหนังอะไรใช่ไหมคะไม่ประทับใจก็จะประทับใจได้ไงในเมื่อไปติดใจซากุระสวัสดิ์39 ชั้นเนี่ยซะแล้ว